นั่นแหละนะ
นักเรียนจ๋า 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 ตบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสาม
ตบให้ดังกว่านี้
หนึ่งสองสาม
ตบไม่อีกที
หนึ่งสองสาม
ตบให้ดีกว่าเดิม
หนึ่งสองสามห้า
ตบตักห้าครั้ง
หนึ่งสองสามห้า
ตบตักค่ะ ตบให้ดีกว่านี้ นักเรียนจ๋า นักเรียนจ๋า แถวทั้งหมดตรง
เริ่มดัง
ลุกขึ้นค่ะฟาเดลีเร็ว แถวทั้งหมดตรง
คิว
เท้าชิด มือแนบลำตัว
เรื่องตัว
อีคิวครับ ลุกขึ้นครับ เร็ว น้องเก่งมากเลยครับ โอเค แถวทั้งหมดตรง เราจากประเทศไทยก่อนตอนเช้านี่ นี่แปดโมงเช้าแล้วค่ะ แถวทั้งหมดตรง วันวาดุ มือแนบลำตัว ประเทศไทยรวม ชาติไทยเป็นประชารัฐ ประไทยคนไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล โดยไทยหลวง รัฐบาลคิดไทยนิรักสงบ แต่จะรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ ใครคนเค สลาดเลือทุกอย่าง เฉลิมประเทศชาติไทยทวี น่าจะมีขาหันหน้ามาทางครู โดอา โดอา ยามเช้า รับเบ เซดเน เอลมา วารซกเน ฟามา โดอา โดอา รับบานา อาตินา ปิดดุนยา ฮัสนะ วะฟิลอา อิรอติฮัสนะ วะกีนา อาซาบันนา โดอา ให้กับ พ่อแม่ อ่าผาจูผาจูโดอวิกมีbanyak tak ada tangan. Fadli Sakirin มือ Fadli ครับ Tanganแบบนี้ Bagi ครูให้ขนมนะครับ เก่ง ร็อบบิฆฟิรลี
พ่อแม่
วะลิวาลิดัยยา วะรฮัมฮุมา กามาร็อบบายานี ซอกีรอ อามีน มือ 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 กำ กำ แบ แบ ตบ ตบ หมุน ดึง ดึง ชก ชก เย่ เย่ กำ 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 แล้วก็แบ แบ แบ แล้วก็ตบ ตบ ตบ แล้วก็หมุน หมุน หมุน แล้วก็ดึง ดึง ดึง แล้วก็ชก ชก ชก แล้วก็เย่ เย่ เย่ มือ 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 มืออยู่ไหนคะ มือ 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 เดี๋ยวดูครู ครูดูสูงไหม สูงสูง ให้สูงก่อนครับ ให้สูงก่อนค่ะ เก่งมากเลย อิคเคียวก็เก่ง ซาร่าก็เก่งค่ะ ซาร่ามาอยู่ในบ้านนี้ค่ะ เร็วค่ะ ซาร่าค่ะ มาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือมือ นี่คือมืออัลลอฮ์ให้มา นี่มือซ้าย นี่มือขวา อัลลอฮ์ให้ไว้เราดูอ่ะ ดังๆหน่อยสิคะ ร็อบบานา อา
นะ
ฟิดดุนยา วาฟิลอา วากีนาอาซาบันนารอาเมน เอามือจับเอว เอวค่ะ เอวค่ะ ฟัดลีครับ วันวาดู มือ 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 บาลิโกนี่ บาลิโกนี่ บาลิโกครู โอ้ เก่งนี่ เอาง่ะ วิสนุกครับ จับเอว แอปเปิ้ล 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 มะละกอ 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 กล้วย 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 ส้ม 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 แอปเปิ้ล มะละกอ กล้วย ส้ม เอ๊ะ เก่ง ใครคนเก่ง ฉันนี่แหละ นี่แหละ ใครคนเก่ง ฉันนี่แหละ นี่แหละ ดังๆหน่อยสิคะ derah sikit lah. ครูtak bunyi langsung kok ni kata. ใครคนเก่ง ฉันนี่แหละ นี่แหละ อะไรคะน้อง น้องจะฉี่คะ ถอด ถอดกางเกงเร็ว ถอดกางเกงไปฉี่เร็ว นักเรียนจ๋า นักเรียนจ๋า เรามาออกกำลังกายก่อนนะตอนเช้า Pagi ni kita kena ออกกำลังกายให้ ให้ออกเหงื่อใช่ค่ะ ให้ออกเหงื่อก่อน
ไม่กลับบ้าน
วิ่งวิ่ง run run lagi หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากเลย แล้วก็อะไรต่อแล้วก็อะไรต่อจำก็คือกระโดดจำหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ swim ก็คือว่ายน้ำเราหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ เอามือจับหัวไหล่ หัวไหล่ค่ะ หัวไหล่บาหูบาหูบาหูวันวาดุครับ บาหูบาหูหมุนหัวไหล่ห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเย้ เก่งมากเลยค่ะน้องเหมียวใส่ใส่ตรงนี้หน่อยค่ะ มามาใส่ตรงนี้เองค่ะ นักเรียนจ๋า นักเรียนจ๋า
ใส่อันนี้ก่อนค่ะใส่อันนี้ก่อนค่ะใส่อันนี้ก่อนค่ะ
ใคร คนเก่ง ไม่ได้ยินเลยวันวาดูด ใครคนเก่งฉันนี่แหละนี่แหละ ละปานนะ เก่งมากเลยอ่ะนั่งลงค่ะ นั่งลงเด้อ นั่งลงค่ะไม่มี ไปไหนคะ อันนี้นูโกะค่ะนูโกะค่ะไปเลยไปเลยค่ะโนไปถอดตรงนู้นจะฉี่ด้วยค่ะ อ๋อ นักเรียนจ๋า นักเรียนจ๋า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรคะ นักเรียนจ๋า Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira beginilah caranya. Kalau rasa gembira tepuk tangan. หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์เรื่องใดทั้งสิ้นอย่ามัวประเวนอะไรกันเล่าจะปรบมือพลัน เก่งมากเลยค่ะวันนี้อ่านอันนี้ก่อนเก่งไหมเป็นไหม A
A B
B C D E F G ดั ดังๆหน่อย H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z น่าจะมีไปใส่นู้นตรงนู้นนี่อะไรคะ นี่มันคืออะไร
เอามี
มันกินได้ไหม
กินได้
กินได้แล้วจะกินไหมคะ Nak makan tak? Nak makan kena rajin kita ให้ได้ยินเสียง
คือไข่ ก็คือไข่ไดโนเสาร์
ให้ได้ยินเสียงดังๆหน่อยสิคะ Suara tak bunyi langsung ครูไม่ให้
จะเป็นไดโนเสาร์
ใช่ มันคือไข่ไดโนเสาร์วันวาดู duduk ไม่มอนแหละอสวีถ้าใครไม่ตั้งใจเรียนอามานครูก็ไม่ให้นี่นะล่ะ
ได้
Nak rajin ngaji เสียงให้ดัง baca wi derah.
Budi, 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 Budi.
ไหนกอไก่อยู่ไหน ก็เอ๋ยกอไก่
เอ้ยกอไก่
กอไข่อยู่ในเล้า
ของ
อ่าคอขวด
ของเรา
คอควาย
ก็มา
คอคง
ก็ขา
คอระฆัง
ฟ้า
งองู
ใจจ้า
จอจาน
ใจดี
ชอชิง
ดีจ้า
ชอช้าง
อินเดีย
สอโซ่
ใจดี
ชอกระเชอ
ยูจ้า
ยอหญิง
จอจ้า
ดอชดา ตอประตัดทอฐานทอนามนโททอผู้เท่า นอนเนนนอนเนนไม่มอง ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง ทอทหารอดทน ทอทหารอดทน ทอทง คนนิยม นอหนู ฝักควาย บอใบไม้ ทับถม ปอปลา ตามลม พอพึ่ง ทำรัง อ่า แล้วก็ พอพานวางตั้ง แล้วก็ พอสำเภากลางใบ มอม้าขึ้นข้างยอยักษ์ รอเรือ
ไปไป
ลอลิง
ไก่ย่าง
วอแหวน
ลงยา
ซอสาลา
เยื่อหนาว
สอฤาษี
เยื่อหนาว
แล้วก็สอเสือ
เสือซาสนอ
หอยหีบใส่ผ้า ลอจุฬา
พายังเหรอ
ออ่าง
ยังโย
ฮอนกฮูก
ตาโต
เย้ เก่งมากเลยค่ะนับเลขหน่อยเร็วเก่งไหมนับเลขนี่
น้องนับไม่เป็น
อันนี้มันคืออะไร
ผลไม้
มันคืออะไร มันกินได้ไหมคะ
กินได้กินได้
กินได้ไหมคะ
กินได้
Makan boleh tak? วันนี้เราจะมาเรียนผลไม้กัน ดูผลไม้กินได้ไหมคะ
ได้
กินได้ไหมคะผลไม้
กินได้
นี่มันคืออะไรคะ
ส้ม
อะไรคะวันวาดุ
ส้ม
ส้มฟาเดลีมันคืออะไรคะ
ส้ม
Apa ni?
ส้ม
Buah apa ni?
ส้ม
อ๋อส้มbuah lima ซาร่าขาอะไรคะ
ส้ม
ส้มส้มมีสีอะไรคะ
สีสีสี
สีส้ม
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 สี
อันนี้มันคืออะไรคะ
องุ่น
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 อ่าวาจาเบะ
วาดาเบะ
อันนี้มันคืออะไรคะ
ชมพู่
ชมพู่บ้านใครมีบ้างคะ มัวพิยอดดอกนี่
น้ำสีชมพู
อ๋อสีชมพูบ้านน้องเหมียวมีไหมคะ
นี่
มีน้องเหมียวบ้านน้องเหมียวมีแล้วก็มีอะไรคะอันนี้คืออะไรน่าจะมีคะ
แอปเปิ้ล
ไม่ใช่แอปเปิ้ลมันคืออะไร วากาปะนี่ วาจามือ อ่าชมพู่
ชมพู่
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 อันนี้มันคืออะไร
มะม่วง
วากาปะนี่อามัน
มะม่วง
อ่ามะม่วง mango
แมงโก้
วาฟ้าว
ฟ้าว
Orange
Orange
ส้ม
ส้ม
อันนี้คืออะไร
แตงโม
แตงโมหรืออะไรสีอะไรข้างในสีอะไร
สีแดง
สีแดงอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย Watermelon
แตงโม
แตงโม
ที่แตงโมอยู่ที่บ้านมีนี่ด้วย
อันนี้คืออะไร
มะม่วง
มะม่วงมีกี่ผล
มะม่วง
มีเท่าไหร่คะสองเก่งมากค่ะน้องเหมียว Ada apa ni?
มะม่ว
Ada apa waduh?
ง มะม่ว
Dua.
ง ไป
Sa.
เป็นเป็นมะม่วงสีเหลือง
Dua. One.
นี่
Two.
ไป
One.
นี่
Two.
เป็น
Sakirin ada apa ni Cik Wah ni?
เป็นมะม่วงสีเหลือง
ขาขานั่งให้เรียบร้อยค่ะ
ตัว
ฟีฟ้าขา
สีฟ้า
มานั่งให้เรียบร้อยค่ะ เร็ว นั่ง อันนี้คืออะไรคะวากาปะนี่
เปรี้ยว
สตรอเบอรี่ไหมนี่เอ๊ะ อะไรอ่ะลูกอะไรคือแบบนี้
องุ่น
มันคืออะไร มันกินได้ไหม กินได้ไหมคะ
ได้
Boleh makan tak?
ไปกินได้
กินได้ไหมคะ
กินได้
วดากอ
ไปตาโก
พุทรา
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 กินได้ไหมคะ
กินไม่ได้
กินได้ค่ะ มาแค่บุญเลยนี่วัวกอนี่นี่วัวดากอนี่
อันนี้เป็นเป็นกล้วย
สีอะไรนี่
สีเขียว
สีเขียวกินได้ไหมคะ อันนี้วัวมาแค่หรอ
ชมพู
ชมพู่กินได้ไหมคะ
กินได้
Boleh makan tak?
กินได้
บ้านใครมีบ้านโมพิยอดอกบ้านซาร่ามีไหมคะ
ไม่มี
อาฟีฟ้าขาครูไม่ให้กิน ถ้าไม่ตั้งใจเรียน เร็ว มานั่งฟีฟ้าหนังป้อนนะเด็ก นั่งหรอ Gi, gi duduk dek no. Lagi tagih kena tagih.
ใครใจกันเสาจะยอมเสาไว้เสียงใจน่ะ
นักเรียนจ๋า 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 ถ้าว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน ถ้าว่าเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน กระทืบเท้าพลันกากีกากี หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดแรงเธอเป็นได้ทั้งสิ้นอย่ามัวประเวนอะไรกันเราจะปรบมือพลัน
แม่แม่
ปรบมืออยู่ไหนคะปรบมือ ปรบมือแบบนี้ไงปรบมือตาแง่วันวาดุนั่งให้เรียบร้อยค่ะ นั่งให้เรียบร้อย duduk molek
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิใช่ เอามือเกาะอก แล้วก็ปิดปากเงียบหลับตาด้วย พาเดลีมันจะมาต่อเตะ ซากิรินดูซิลงมาแล้วจะมาต่อปาจู
เอามะนาว
อามาน
เอามะนาว
ครูนับหนึ่งถึงสิบถ้าใครเปิดตาครูไม่ให้ขนมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
หก
หก
ไม่ต้องนับเจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ ลืมตาได้ค่ะ Jelek mata nak tengokตา Jelek mata tengok nampak ครูtak?
ชมพู่
เห็นไหมคะครู นี่ครูจะแกะขนมให้แล้วนี่ใครเก่งนี่
มาเก่งแล้ว รูปที่บ้านกันมา
นับเลขให้ครูฟังหน่อย ถ้าเก่งนี่
เก่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า
ดังดัง ห้า
ห้า หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปด เก้า สิบสิบ
One
One two two three.
Derah กิกูฟาดิล
Five,
four
four,
มาเถอะ
six,
five
five,
six
six, seven,
อ่า
nine, eight,
แล้วก็
ten,
nine โอเคแล้วก็
nine, ten.
ten เย้ very good ใครคนเก่ง
พี่มิวคนเก่ง
พี่มีคนเก่งคนอื่นไม่เก่งเหรอคะไม่ได้ยินเสียงเลยดอกbunyi soga dengan lain Sakirin
มีเสียงกันที่
soga dok mana waktu lihat rumah mana
ใครให้มัน
ใครคนเก่งใครคนเก่งอ่าปานหน้าลานักก็พบแล้วเพลงอะไรต่อคะ
เพลงอะไรปะ
อาราบัสอาราบัสตาแบบไหน
อะไรปะ
อาราบิกาแบบนั้นเหรอคะคะ
ไปสิ
อ๋อส่งยางแบก
สำนัก
นี่ครูจะเรียกชื่อแต่งพยาบาลนะแต่เด็กชายวิษณุปูเตะ
กสิกสิกสิ
มาครับ เด็กชายวันวาดุมาครับเด็กชายกูฟาดิล
มาค่ะ
เด็กหญิงนัจมีดอเลาะยกมือด้วยค่ะมาค่ะ
มาค่ะ
เด็กหญิงวีปรียา
มาค่ะ
เก่งมากเด็กชายชาริฟเก่งมากเด็กชายฟัดเดลีสามะมาครับเก่งมากเด็กชายซากิริน
มาค่ะ
เก่งมากเด็กชายอากิฟ
มาค่ะ
เก่งมากเด็กชายอามานยูซฟ
มาค่ะ
เด็กหญิงนิไซราดารากาย
ได้
มาไหมคะซาร่ายกมือค่ะมาค่ะเอาทำไมไม่ยกมือคะน้องไม่มาเหรอคะมาค่ะ
มาค่ะ
เก่งมากเด็กชายสักกรินสักกรินอยู่ไหนครับมาครับเก่งมากดังๆหน่อยสิผู้ชายมาครับ
เจนุ
เด็กชายเด็กหญิงอาฟีฟ้ายีอูดิงมาค่ะเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยแถวทั้งหมดตรงลุกขึ้นลุกขึ้นยืนแถวทั้งหมดตรงเข้าแถวเข้าแถวเร็วทำเป็นรถไฟปูนปูนปูนเร็วเร็วเร็วปูนปูนปูนเจ็ดฉับเจ็ดฉับปูนปูนเร็วเร็วต่อให้ยาวเลยค่ะเร็วอีโดเลลาเกอีโดเลลาเกอากิฟอยู่ข้างหลังค่ะ
เจนุ นี่อยู่ข้างหน้า
น้องอีเคียวลุกขึ้นยืนค่ะอ่าอยู่ดีๆจับหัวไหล่เพื่อนเมื่อกี้บาหูเมื่อกี้บาหูใส่แถวทั้งหมดตรงอ่าวิอย่าไปเกสกินะอ่าดู สลามด้วยยาเฟรลอ โฮลานา วาลากม อ่ะเข้าแถวครูจะให้ขนมเร็วสลามกับครูก่อน
โอเค
อ่าไป ไปอยู่ตรงนู้นค่ะให้เรียบร้อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเก่งมากเลยครับ อ่ะ อ่ะ ไม่ต้องสวัสดีน้องเป็นอิสลามน้องก็สลามสิคะนั่งนั่งอันนี้เข็มฉีดยา เอาอากิฟด้วยครับสลาม น้องอีเกียวมาสวัสดีครับสวัสดีครับเก่งมากเลยค่ะ